สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็พบกันเหมือนเดิมนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับก็เป็นวันที่ 13 เดือน 11 นะครับผมสำหรับใครที่สนใจโปรแกรมนะครับอยากได้โปรแกรมตัวนี้ไปใช้นะครับผมเป็นเครื่องมือช่วยคำนวณวิเคราะห์บอลนะครับผมก็สามารถทักมาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมแค่มีทุนมาเล่นก็รับฟรีนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะไปวิเคราะห์บอลในคู่ของชลบุรีนะครับพบกับบุรีรัมย์นะครับผมเป็นบอลไทยลีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับมาดูฝั่งของเจ้าบ้านชลบุรีกันก่อนเลยว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับ สำหรับชลบุรีทำได้2 3 4 5 6 7ทำได้7ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดสำหรับชลบุรีส่วนบุรีรัมย์นะครับทำได้2 3 4 5 6ทำได้6ประตูครับใน5นัดหลังสุดนะครับ6ประตูโอเค ต่อไปก็อันดับกับคะแนนนะครับ บุรีรัมย์นะครับอยู่อันดับ2นะครับคะแนน26นะครับบุรีรัมย์อันดับ2คะแนน26ครับ โอเค ส่วนชลบุรีอันดับ4คะแนน21นะครับผมอันดับ4คะแนน21นะครับ โอเคครับเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันในเว็บ สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของบุรีรัมย์นะครับเปิดออกมาต่อที่ปปนะครับหรือว่าเสมอควบครึ่งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับที่2ลูกครึ่งนะครับผม 2.5 นะครับ โอเคก็ทีมเจ้าบ้านนะครับทีมต่อ รองปปครับผมสูงต่ำ 2.5 โอเควิเคราะห์ สำหรับผลการคำนวณออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็ให้ออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงที่ 65% นะครับสูตรก็แนะนำให้เล่นที่ต่ำนะครับผมต่ำแรกนะครับ ส่วนโอกาสชนะนะครับผมก็เท่ากันเลยนะครับ 47% ทั้งคู่เลยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบ เฉือนกันไม่ลงเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันนะครับของทั้งสองทีมนี้นะโอเคครับมาดูภาพรวมและสถิตินะครับผมในแมตช์ล่าสุดก็เป็นทางของบุรีรัมย์นะครับชนะไป 2-0 นะครับส่วนแมตช์ลงมาก็บุรีรัมย์ชนะเช่นเดียวกันนะครับ 4-0 เลยนะครับ จากภาพรวมแล้วก็ค่อนข้างเป็นทางของบุรีรัมย์นะครับที่เอาชนะชลบุรีได้นะครับผม อย่างมากก็เสมอนะครับผมสำหรับชลบุรีนะครับโอเคกลับมาที่โปรแกรมของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับให้เล่นไปที่ต่ำเต็มเวลาได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะต่ำแรกหรือว่าต่ำเต็มเวลาผมก็แนะนำให้เล่นตามโปรแกรมได้เลยนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็แนะนำให้เล่นไปที่บุรีรัมย์ดีกว่านะครับผมว่าบุรีรัมย์น่าจะมีทรงที่ดีกว่านะครับผมมีโอกาสที่จะเอาชนะได้มากกว่ายิ่งราคาต่อปปด้วยนะครับผมสบายเลยนะครับผมเล่นไปทาง ทีมเยือนบุรีรัมย์ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะโอเค ใครที่เห็นด้วยกับผมนะครับกับโปรแกรมการวิเคราะห์นะครับผมก็สามารถตามมาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องตามนะครับดูเฉยๆเป็นแนวทางก็ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะครับผมมีโปรแกรมมีทีเด็ดมีอะไรให้เต็มไปหมดทุกอย่างฟรีหมดนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ